โดยทั้งคู่ครับลงสนามไปแล้ว 5 เกมเท่ากันนะครับนิดอยู่อันดับที่ 36 อันดับสุดท้ายไม่มีเลยแม้แต่คะแนนเดียวนะครับส่วนบาก้าผู้มาเยือนอยู่อันดับ 7 นะครับมี 10 แต้มสรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ 10 ธันวาคมเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับสรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 อิปสวิชทาวน์พบกับสโต๊กซิตี้คู่นี้ทางเราจัดให้ไปกับทางด้านอิปสวิชทาวน์เจ้าบ้านในเกมนี้นะครับจบออกมาที่ชัยชนะของอิปสวิชทาวน์นะครับเฉือนชนะไปได้1-0นะครับจบออกมาแบบนี้ก็ได้เฮลั่นกันไปนะครับขอขอบคุณอิปสวิชทาวน์ในคู่นี้ครับ สรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2ครับเรอัลมาดริดราชาชุดขาวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ทางเราจัดให้ไปกับแมนซิตี้ผู้มาเยือนในเกมนี้นะครับจบออกมาที่ชัยชนะของแมนซิตี้เฉือนชนะไปได้1-2นะครับจบออกมาแบบนี้ก็ต้องปอเข้าวินกันไปตามระเบียบนะครับสำหรับในคู่นี้ขอขอบคุณแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ สรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับนิวคาสเซิล คู่นี้ทางเราจัดให้ร่วมทางไปกับทางด้านนิวคาสเซิลจบออกมาที่ผลเสมอกันไป2-2นะครับจบมาแบบนี้ก็ได้เฮกันไปนะครับสำหรับแฟนบอลนิวคาสเซิลขอขอบพระคุณนิวคาสเซิลนะครับในคู่นี้สรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่4ครับบุ๊กพบกับอาร์เซนอลคู่นี้ทางเราจัดให้ไปกับคลับบุ๊กในคู่นี้นะครับ จบออกมาที่ชัยชนะของ อาร์เซนอลนะครับชนะไปได้0-3ครับออกมาแบบนี้ก็ส่วนรองไม่สำเร็จนะครับสำหรับทางด้านคลับบุ๊กพ่ายแพ้อาร์เซนอลไปแบบท่วมท้นนะครับ คู่นี้ส่วนรองไม่สำเร็จนะครับน่าเสียดายฮะเข้าคู่ไหนไม่เข้าคู่ไหนนะครับก็เบนมาเมาส์มาเล่าสู่กันฟังกันได้นะครับยินดีรับฟังเสมอนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกท่านเอาใจช่วยทุกคนตลอดเวลานะครับวันนี้ขอให้ดูบอลให้สนุกขอให้โชคดีเป็นของทุกท่านนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดี FC นะครับสวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกับเราเบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลนำฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากใส่ลุ้นใส่ลุยกันเป็นประจำกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางช่องเรารบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลอัปเดตสดใหม่ในทุกๆวันจากทางช่องเราครับและหากท่านใดมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวมีให้ครบจบทุกลีกพร้อมทีเด็ดบอลเต็งการันตีความแม่นยำสูงจากพี่ๆในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยเขาคอย support ทุกท่านตลอดเส้นทางการเชียร์ในทุกค่ำคืนครับสนใจร่วมทางไปกับเราแค่เพียง add ไลน์มาที่ @beerks มีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ใต้คลิปก็ได้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสที่ 11 ธันวาคม 2568 คัดจัดมาให้มีดังนี้นะครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 โอเดนเซ่ BK พบกับ AGF อาฮุตตี 1ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 นีดพบกับสปอร์ติ้งบาก้าเที่ยงคืน 45 ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 FC อูเทคพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เที่ยงคืน 45 ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 FC บาเซลพบกับแอสตันวิลล่าตี 3ครับวันพฤหัสจัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปกับเรากันอีกเช่นเคยนะครับพร้อมแล้วไปเริ่มไปลุยกันเลยนะครับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 รายการเดนมาร์ก DBU โปกาเล่นครับนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลกแรกคู่ระหว่างโอเดเซ่ BK ครับจะพบกับทางด้าน AGF อาฮูดครับโอเดเซ่ BK ครับเอาชนะบลอนช็อตที่ดิวิชั่นต่ำกว่าไปได้ในรอบที่แล้วแบบชิวๆ0-3ครับส่วน AGF อาฮูดเข้ารอบมาได้ด้วยการเอาชนะทีมแกร่งอย่างซอนเดอร์จิสเก้มาได้แบบชิวเฉียดครับ2-1ครับ Head to Head 5 เกมล่าสุดที่พบกันมาโอเดนเซ่ BK แพ้ให้กับอาฮุดไป2หนนะครับและผลเสมอกันอีก3เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายจัดการกั้นโจทย์มาที่ผู้มาเยือน AGF อาฮุดดีกว่านิดหน่อยครึ่งท่อนที่ช่อง 0.5 ครับโจทย์ออกมาแบบนี้ก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับเพราะแม้ว่าโอเดนเซ่ BK จะมีฟอร์มการเล่นที่ไม่ธรรมดาเลยในช่วงนี้5เกมชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใครมา5เกมติดแล้วก็จริงแต่คงจะใช้อ้างอิงกับเกมนี้คงไม่สมควรนักเพราะผู้มาเยือนคืออาฮูดที่เป็นจ่าฝูงอันดับหนึ่งของลีกเดนมาร์กอยู่ณเวลานี้ครับฟอร์มอันร้อนแรงไม่แพ้กันเลยนะฮะชนะมา3เกมติดกันแล้วซ้ำร้ายการพบกันที่สนามแห่งนี้เมื่อเดือนสิงหาคม AGF อาฮูดก็จัดการโอเดเซ่ BK ไปได้สยับคาบ้าน1-5นะครับดูทรงแล้วเกมนี้ผลการแข่งขันคงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ AGF อาฮูดจะบุกมาชนะได้เหมือนเดิมครับคู่นี้จัดไปกับ AGF อาฮูดจะย้ำแค้นโอเดเซ่ BK ได้อีกครั้งครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2ครับยูฟ่ายูโรปาลีกคู่ระหว่างตัวแทนจากลีกเอิงฝรั่งเศสครับนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนจากพรีเมล่าลีกาโปรตุเกสอย่างสปอร์ติ้งบาก้าครับ โดยทั้งคู่ครับลงสนามไปแล้ว5เกมเท่ากันนะครับนี้อยู่อันดับที่36อันดับสุดท้ายไม่มีเลยแม้แต่คะแนนเดียวนะครับส่วนบาก้าผู้มาเยือนอยู่อันดับ7นะครับมี10แต้ม Head to Head นะครับเคยกระชับมิตรกันมา1ครั้งเมื่อปี 2023 บาก้าชนะไปได้2-0นะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ ทางเจ้าภาพจัดงานกั้นโจทย์มาที่บาก้าดีกว่าไม่มากครับที่ครึ่งตัวที่ช่อง 0.5 ออกมาแบบนี้ก็ถูกต้องดีแล้วนะครับเพราะเจ้าถิ่น ในเกมนี้อย่างนี้อาการโคม่าสุดๆนะครับแบบฉุดไม่ไหวแพ้มา7เกมติดกันแล้วการันตีฟอร์มสุดแย่ด้วยอันดับบ๊วยในยูโรปาลีกณตอนนี้นะครับ ต้องบ่งบอกได้เลยนะครับว่านี้ตอนนี้อ่อนแอสุดๆนะครับ ช่างตรงกันข้ามเหลือเกินนะฮะกับบาก้าฟอร์มดีวันดีคืนนะครับ5เกมรวมทุกรายการหลุดเสมอแค่เกมเดียวนะครับที่เหลือ4เกมชนะรวดซ้ำร้ายบาก้าลงเล่นรายการนี้ในฐานะผู้มาเยือน2เกมก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมน่าชื่นชมครับชนะ1เสมอ1ยังไม่แพ้ใครนะครับทำให้คู่นี้นั้นเลือกได้ไม่ยากไม่ลำบากใจเลยแม้แต่น้อยนะครับจัดไปกับสปอร์ติ้งบาก้าในคู่นี้จะบุกมาเบียดเอาชนะนิดได้สำเร็จครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับยูฟ่ายูโรปาลีกคู่ระหว่าง FC โอเทคตัวแทนจากเอเรเดวิซีลีกฮอลแลนด์นะครับต้อนรับผู้มาเยือนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าป่าครับทั้งสองทีมลงสนามไป5เกมเท่ากันนะครับ FC โอเทคมีอยู่แค่คะแนนเดียวนะครับอยู่อันดับที่32จากทั้งหมด36ทีมในยูโรปาลีกครับส่วนฟอเรสต์นะครับอยู่อันดับที่16มี8คะแนนครับ Head to Head ไม่เคยปรากฏว่าเคยพบกันมาก่อนสำหรับคู่นี้ครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณพี่ชี้ชัดจัดโจทย์มาที่ฟอเรสต์ดีกว่าอยู่พอสมควรนะครับครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบที่ช่อง 0.5/1 ออกมาแบบนี้ก็เห็นสมควรเป็นอย่างมากนะครับเพราะอูเทคเองลงเล่นรายการนี้ได้อย่างน่าผิดหวังครับ5เกมเสมอ1แพ้4ครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับแถมฟอร์มโดยรวมก็น่าเป็นห่วงนะครับไม่ชนะใครมา4เกมแล้วในขณะที่ Nottingham Forest เองอาจจะไม่ได้มีฟอร์มที่ดีงามอะไรมากมายนักก็จริงนะครับแต่ก็ยังคงพอไปวัดไปวาได้อยู่นะฮะแถมรายการยูโรปาลีกของ Nottingham Forest ก็ทำหน้าที่ได้อย่างพอไหวนะครับไม่แย่อะไรมากนักดูดีกว่าอูเทคเยอะเลยนะครับคู่นี้จึงต้องขอเลือกไปกับ Nottingham Forest มีดีพอที่จะบุกมาเก็บชัยชนะได้จาก FC อูเทคในเกมนี้สำเร็จครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่4นะครับยูฟ่ายูโรปาลีกคู่ระหว่าง FC บาเซิลตัวตึงจากสวิสซุปเปอร์ลีกต้อนรับผู้ไปเยือนทีมฟอร์มแจ่มจากพรีเมียร์ลีกอย่าง สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับ ทั้งคู่ลงเล่นไป 5 เกมเท่ากันนะครับ FC บาเซิลอยู่อันดับที่ 24 มี 6 คะแนนส่วนวิลล่าอยู่อันดับ 3 มี 12 คะแนนครับเกมนี้จะเป็นการพบกันเป็นครั้งแรกของทั้งสองทีมนะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้จากคุณท่านกัดโจทย์มาที่แอสตันวิลล่าดีกว่าบาเซิลอยู่พอประมาณนะครับที่ครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบที่ช่อง 0.5/1 นะครับออกมาแบบนี้ก็จับก็ต้องได้อยู่นะครับเพราะบาเซลฟอร์มในช่วงนี้ไม่ค่อยจะน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่นักนะครับ6เกมหลังสุดรวมทุกรายการของบาเซลเอาชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นอาการไม่ดีเลยนะครับสำหรับบาเซลเจ้าถิ่นในเกมนี้ช่างแตกต่างกันซะมากมายเหลือเกินนะครับเมื่อเทียบกับผลงานของแอสตันวิลล่า7เกมชนะรวดกวาดเรียบรวมทุกรายการครับฟอร์มฮอตประหลอดแตกสุดๆครับสำหรับวิลล่าในช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยใครก็ได้ครับจัดได้หมดสำหรับแอสตันวิลล่าฮะจากอันดับที่อยู่กับแต้มที่มีในรายการนี้ของทั้งคู่ก็พอจะรู้แล้วว่าควรจะทำยังไงกับคู่นี้นะครับคู่นี้ต้องขอร่วมทางไปกับฟอร์มอันร้อนแรงต่อเนื่องของแอสตันวิลล่านะครับจะบุกมาปิดจ็อบบาเซลได้ทันเวลาที่นัดหมายเอาไว้ได้สำเร็จในเกมนี้ครับ ทบทวนทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลที่ทางเราคัดจัดมาให้ในวันนี้นะครับไปในทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่1จัดไปกับ AGF อาร์ฮุจะบุกมาย้ำแค้นโอเดนเซ่ BK ได้เหมือนเดิมครับคู่ที่2เชียร์สปอร์ติ้งบาก้าครับจะบุกมาเอาชนะนี้ที่ฟอร์มตกได้ไม่ยากเย็นในเกมนี้ครับคู่ที่3ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ดูดีกว่าอูเทคในเกมนี้นะครับจะเบียดเอาชนะไปได้ตรงตามเป้าหมายที่คาดหวังเอาไว้ได้สำเร็จครับคู่ที่4ครับร่วมทางไปกับแอสตันวิลล่าฟอร์มร้อนแรงสุดๆนะครับ FC บาเซลไม่ได้อยู่ในจุดที่จะต้านไหวจัดไปกับแอสตันวิลล่าซ่านอกบ้านครับ จะไปกับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับที่ทางเราให้เพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับไม่มีอะไร 100% นะครับหากเพื่อนๆชอบแนวทางทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลสไตล์เบียร์ไกเซอร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใส่กระดิ่งปิ๊งๆเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานเบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลขอขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับก่อนจากกันขอฝากช่องทางการลุ้นชมเชียร์แบบที่มีให้ดูทุกคู่มีให้สู้ทุกลีก มีครบจบในที่เดียวนะครับและความบันเทิงอีกเพียบปลอดภัยมั่นคงและแสนใจดีมีที่ปรึกษาให้โดยกูรูผู้เชี่ยวชาญหลายท่านในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลณปากซอยคอยตอบทุกคำถามที่ทุกท่านอยากรู้และสงสัยสนใจร่วมทางไปกับเราแค่เพียงแอดไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ การที่เราพูดความรู้สึกทุกอย่างกับคนที่เขาไม่ได้สนใจอะไรเลยที่จะรับฟังเรานะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับแม้แต่น้อย ไม่ต้องไปพูดให้เสียเวลานะครับเสียความรู้สึกเปล่าๆนะฮะก็ฝากไว้ให้คิดชีวิตคนละแบบครับขอให้วันนี้ใจดีกับทุกคนนะครับโชคดีมีชัยดูฟุตบอลให้สนุกแล้วพบกันอีกสวัสดีครับ